oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พอเรียนจบก็เกือบลืมไปแล้วผ่านมาสักเกือบสองปีได้พูดจริงนะเสื้อนักศึกษาเริ่มใส่ไม่ค่อยได้แล้ว
มันฟิตเหรอ
<laughs> โอ้สงสัยก็โตขึ้นจริงๆนะ <laughs> ผ่านช่วงวัยนักศึกษาแล้วเนาะช่วงนี้ก็ได้เป็นการแบบทำงานอย่างเต็มที่ฮะ ผมเรียนจริงๆประมาณ4 ปีแหละ3 ครึ่งแล้วก็ทำ thesis อีกครึ่งปีแล้วก็โอ้ยผ่านทุกช่วงเวลาเลยนะตอนเรียนอะตั้งแต่แบบงาน peak ๆเลย แทบไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ช่วงที่แบบจริงๆนี่พูดเลยผ่านได้เนี่ยเพราะอาจารย์กับเพื่อนดีส่วนใหญ่ <laughs> แล้วก็ตากตำจนจบมาเรียนหมด3 ปีครึ่งปีสุดท้ายโควิดมาแม่ทำ thesis อะไรอย่างเงี้ยแบบมีหลายประเด็นมีหลายเรื่องราวสมัยเรียนที่แบบย้อนนึกกลับไปแล้วก็สนุกดีครับแล้วก็
ความทรงจำเยอะ
เยอะมากแล้วก็พอเรียนจบก็เกือบลืมไปแล้วผ่านมาสักเกือบสองปีได้ผมจบ62 63อ่ะปีนี้65แล้วอ่ะ <laughs> ก็
กว่าจะรับ
ครับพอได้รับก็เอ้ามาแล้วเหรอโอเคถึงเวลาของเราแล้วที่จะสลัดชุดภาพลักษณ์นักศึกษาครับ
เตรียมโตเป็น
เป็นบท <laughs> เตรียมตัวเป็นผู้ใหญ่แล้วเตรียมโตแล้วฮะครับ
ผู้ใหญ่แล้ว
วันที่กลับได้กลับไปใส่ชุดคุยอีกครั้งเป็นไงบ้างคะความรู้สึกมัน
พูดจริงนะเสื้อนักศึกษาเริ่มใส่ไม่ค่อยได้แล้ว
มันฟิตเหรอหรือยัง
<laughs> โอ้สงสัยก็โตขึ้นจริงๆนะ
คือเราใส่เสื้อตัวเก่า
ใช่ก็แบบหยิบเสื้อนักศึกษามาดูว่าโอ้ไม่ได้แล้วใส่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ย ชุดคุยก็เริ่มเติร์นิดหน่อย
เพราะว่าตัดไปนานอยู่
โอ้แล้วผมมาเช่าใช่ไหมชุดคุยก็เช่าใช่ไหมเช่ามา2 ปีแล้วเพราะร้านบอกว่าเดี๋ยวรับปริญญาเสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนไง
หรอ
ผมมาก็ดีว่ะได้ชุดคุยมาตั้งนานลืมคิดว่าเรามัดจำไว้นี่หว่าเดี๋ยวจะรีบรับปริญญารีบเอาไปคืนครับต้องเอาเงินมัดจำมาใช้ก่อนตอนนี้
ก็มีความแกล้งตัวเองด้วยกันหมายถึงว่าแบบเอารูปตอนนักศึกษาจบใหม่กับว่ารูปนักปัจจุบันเราไปถ่าย
ใช่คือตอนนั้นเนี่ยอันนี้นะ เป็นความผิดพลาดในชีวิตเราเองเราคิดว่ามัน รูปจบแล้วเราอะช่วงนั้นทำงานหนักก็เลยเขาต้องบอกว่าต้องส่งรูปจบแล้วเราก็ไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ทำให้มันดีอะไรเงี้ยจนแบบชั่วโมงสุดท้ายแล้วแบบต้องส่งแล้วเพื่อนมาเตือนเราก็โอเคได้เลยมันมีแอปตัดต่อของมหาลัยที่แบบเราแค่ถ่ายรูปเราอะแล้วเราก็ไม่ถ่ายรูปเราเราอะถ่ายรูปที่เป็นรูปจากแบบหน้าพาสปอร์ตหรือรูปอะไรที่เราหน้าตรงอยู่แล้วอะก็กะว่าง่ายชัวร์ไงแล้วพอมันตัดไปอะมันแบบ
แปลกนะ
เป็นเหมือนยีราฟที่ไม่มีหูอะหน้าผมอะ
มันคือการตัดต่อที่เข้ากันไหม
ผิดพลาดนะ
มันเป็นที่ระบบอะไม่ได้เป็นที่ผมอะแล้ว ตอนแรกไม่ผ่านชัวร์คือส่งไปก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านเดี๋ยวเขาจะตีกลับเพื่อนบอกอย่างนี้จำได้เลยแล้วส่งไปมันดันผ่าน แล้วหน้าผมมันเป็นอย่างนั้นอะ ในใบจบในแบบสำนักทะเบียนอะหน้าผมเป็นแบบนั้นอะ แล้วคุณจะเชื่อไหมว่าผมจบจริงๆอะ ถ้าผมไปสมัครงานนี่เขาหาว่าผมตัดต่อจริงๆไม่เนียนด้วยอะ
ดีนะมีงานในวง การทำก่อน
ใช่ครับผมรีบคือตอนเห็นครั้งแรกอะรีบลงในแบบเล่น TikTok ไงรีบลงเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนอะหาว่าเราเรียนไม่จบ
เออ
หาว่าเราตัดต่อ
เออ
หน้าเราเป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นความผิดพลาดของระบบของแอปพลิเคชันนะฮะ
แต่คือเราก็ยังแบบว่าเอามาแบบมาโพสต์อยู่นะ
อ่ะแล้ว เอามาปรับปรุง
แกล้งตัวเองก่อนดีกว่าให้คนอื่นแกล้งเรา
วางแผนยังไงบ้างกันหลังชีวิตหลังเรียนจบแล้วเนี่ย
ก็ เนี่ยครับก็ลุยงานในวงการบันเทิงนี่แหละตอนนี้ก็ เริ่มปรับตัวกับการทำงานหลายๆวันหลายๆวัน <laughs> ทำงานติดๆกันอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ถ่ายละครหนักด้วยครับผมก็หวังว่าจะเป็นแบบผ่านช่วงวัยนักศึกษาแล้วเนาะช่วงนี้ก็ได้เป็นการแบบทำงานอย่างเต็มที่ฮะ
เห็นพี่แอนพี่หน่อยก็
แสดงความยินดี
อยู่ในกองใช่ไหมเออ
ใช่แต่มีแต่คนแบบแสดงความยินดีแล้วพี่ทั้งพี่แอนพี่หน่อยก็เป็นพี่มหาลัยทั้งนั้นเลยพี่แอนนี่พี่คณะเลยนะ
ได้
ครับผมก็ทุกคนก็แบบแสดงความยินดีแล้วก็ถามผมว่าอ้าวเพิ่งเรียนจบเหรอ <laughs> หน้าเริ่มแก่แล้ว
เออแต่เขาก็แบบมีพี่ไปยินดีมาก่อนหน้าแล้ว
ใช่ใช่ก็ครับผมก็ทุกคนแบบว่าแสดงความยินดีเราก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วขอบคุณแฟนๆด้วยแฟนคลับมีนก็แบบส่ง food truck ไปที่กองดีใจมากทุกคนแบบสนุกปลื้มอ่ะทุกคนแบบกินกันเพลินอ่ะคนละ 2-3 แก้วอะไรเงี้ย ภาพยนตร์ครับเดี๋ยวมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งปีนี้ช่วงนี้มีแต่ภาพยนตร์สยองขวัญนะของมีนอ่ะ2เรื่องเลยครับผมก็เรื่องนี้ร้านของเก่าครับร่วมงานกับหลายๆประเทศนักแสดงมีชื่อจากหลายๆประเทศทั้งแบบ
เกาหลี
เกาหลีสิงคโปร์ แล้วก็หน้าอีกประเทศหนึ่งมาเลเซียครับผม
ตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างคะโปรเจกต์นี้
โปรเจกต์นี้ตอนถ่ายทำเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะเล่นกับใครเขาแค่บอกว่ามีนักแสดงคนหนึงมาจากเกาหลีที่มีนจะต้องเล่นด้วยเล่นแบบคู่ปรับไปเลยเขาก็ปิดไว้ไม่ยอมบอกเราว่าเขาเป็นใคร
จนถึง
แล้วที่เกาหลีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นกับเรา
เอ้า
เราก็ไม่รู้ว่าจะปิดเราไปทำไม <laughs> เพราะว่าเอ๊ะเขารู้ว่าเล่นกับเราแล้วเขาจะดีใจเขาจะเสียใจยังไงวะแต่ว่าโอเคเราก็แบบเต็มที่นะ แบกชื่อเสียงประเทศอ่ะเหมือนแข่งซีเกมอ่ะ
เออ
เอาเลยวันนี้ผมเจอผมแน่อะไรแต่ก็ดีครับทำงานพอได้เจอคนที่ ทุกคน professional อ่ะแล้ว เรื่องราววิธีการถ่ายทำอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมัน flow หมดใช้เวลาแค่ไม่กี่วันก็เสร็จเร็วเลยฮะ ถ่ายที่บ้านอะไรสักอย่างแต่คือในเรื่องผม
ในไทยใช่ไหม
ถ่ายในไทยครับ
บินมาที่นี่
เขาบินมาที่นี่
อ่า
ก็บินมาช่วงสั้นๆครับผมบินมาสักประมาณ week หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพอได้เจอกับทีมทั้งเกาหลีทั้ง
ครับ
หลายๆคนเป็นยังไงบ้างเข้ากัน
โอ้โห เชื่อไหม หน้าแทบไม่มองอ่ะ
เอ๊ะทำไม
ผมพูดไม่เป็นไง
อ๋อ
เกาหลีก็พูดไม่ค่อยได้อังกฤษก็งูงูปลาปลากลัวเขาทักเราเราก็แบบอย่าเพิ่งมองหน้าเดี๋ยว <laughs> จนมากระทั่งวัน 2-3 วันหลังแล้ว 2-3 วันหลังก็เริ่ม เข้าฉากด้วยกันเยอะขึ้นได้แลกเปลี่ยนได้คุยกันมากขึ้นแล้วก็เพิ่งรู้ว่าทีมเกาหลีบางคนเขาพูดไทยได้พูดอังกฤษได้แล้วก็โอเคก็ได้คุยกันบ้างครับจนวันสุดท้ายก็เริ่มแบบเริ่มสนิทกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นนะฮะ
อ๋อ แต่เดี๋ยวได้เจอกันอีกเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีวัน แถลงข่าวอีกวันหนึ่งครับแล้วก็เดี๋ยววันที่2นี้ก็เข้าฉายแล้ว
ตัวเราแบบลุกแล้วเหมาะกับหนังสยองขวัญอะไรยังไงไหมคะแบบ
นั่นน่ะสิ
เราก็แบบมาทางนี้เยอะ
ทางสายทางนี้นะเรา
แล้วปีนี้ปีที่ผ่านมามีคนติดต่อหนังภาพยนตร์สยองขวัญมาประมาณ4เรื่อง
แล้วรับไหม
มันก็คือได้รับแค่2เรื่องนี้เพราะว่าอีก2เรื่องอ่ะเรารู้สึกว่าไม่งั้นอาจจะเป็นหน้าผมเป็นแบบ
หน้าผี
จะเป็น
น้องหน้าหนังผีนะ
เป็นโลโก้หนังผีไปแล้วนะฮะก็นั่นแหละครับจริงๆก็เล่นได้หลากหลายเราอาจจะคนอาจจะ เห็นเราเล่นได้หลายอย่างมั้งก็ดีครับขอบคุณมาก
แต่เราก็รุ่งไง
สาธุฮะแล้วก็จริงๆก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแหละแค่เราแค่ไม่อยากรับอะไรให้มันใกล้กันหรือชนกันเหมือนกันจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนก็จะสบายใจกันหมดด้วย